ออกกำลังกายง่ายๆ โดยใช้ body แบบ สามท่าง่ายๆ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ มาพบกับมะตอยอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมจะมาสอนทุกคนออกกำลังกายกัน การออกกำลังกายง่ายๆสไตล์มะตอยนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นการเป็นออกกำลังกายแบบ body weight training ซึ่งการออกกำลังกายแบบ body weight training เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่ก็คือกล้ามเนื้อมันจะฉีกขาดเล็กน้อยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ได้กระชับแล้วก็สวยงามขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ย burn ไวมากๆเลยทำตามในทุกช่วงวัยเลยจะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันเลยครับ เย้
มาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ ท่า Wood Chop L ท่านี้เนี่ยจะย่อนะครับให้ปลายนิ้วชี้แตะพื้น ท่านี้จะได้ต้นขาด้านหลังนะครับผม แล้วก็เป็นการคูลดาวน์ไปด้วยในตัวนะครับ เราจะทำสลับข้างกันนะครับผม ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ เมื่อทำข้างซ้ายเสร็จแล้วเราก็ต้องทำข้างขวาด้วยนะครับ ซ้ายขวาสลับกันนับเป็นหนึ่งเซตนะครับทุกคน ต่อเนื่องยาวไป สี่สิบ วินาที ห้า วิสุดท้าย
หลังจบในหนึ่งท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต สิบ วินาทีนะครับทุกคน
ท่าที่สองนะครับคือท่า squat front kick นั่นเอง ท่านี้เนี่ยเราจะเริ่มแบบ double squat ก่อนนะครับ แล้วก็เตะซ้ายขวาสลับกัน ฝึกความแข็งแรงของต้นขากัน ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ สี่สิบ วินาทีครับผมใครที่เป็นผู้เริ่มต้นสามารถทำช้าๆก่อนได้นะครับ
หลังจบในหนึ่งท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต สิบ วินาทีนะครับทุกคน
เอามากันที่ท่าที่สามนะครับ ท่านี้เรียกว่าท่า cross over toe touch นั่นเองครับ ท่านี้เนี่ยเราจะเตะสลับนะครับ ปลายเท้ากับฝ่ามือหรือหน้าขากับฝ่ามือก็ได้นะครับ ซ้ายขวาสลับกันเลยนะครับ ยาวไปต่อเนื่อง สี่สิบ วินาที ทั้งสามท่านี้นะครับจะฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขานะครับ ได้ความกระชับของต้นขา และก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ รวมทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เป็นการฝึกบริหาร muscular strength นะครับ หรือว่าการทรงตัว Advance หน่อยก็เตะออกข้างเลย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สาม ท่าที่ผมสอนไปในวันนี้อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ที่บ้านเลยนะครับ สาม ท่านับเป็น หนึ่ง เซตเราจะได้ทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามนะครับตามผมได้ที่หน้าเพจ Dmon เลยนะครับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเย้บ๊ายบาย